ยังมีน้ำให้ได้เห็นก็ยังพอชื่นใจกันได้อยู่บ้างค่ะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่คลอง1ถึงคลอง4ธัญบุรีนะคะแต่ว่าระดับน้ำที่เริ่มลดลงเรื่อยๆก็ทำให้หลายคนไม่ชะล่าใจค่ะเตรียมความพร้อมทั้งกักเก็บน้ำไว้ใช้รวมถึงยังเป็นส่วนหนึ่งช่วยกันประหยัดน้ำด้วยค่ะ ปัดฝุ่นบัวรดน้ำเก่ามาใช้แทนสายยางที่เคยฉีดน้ำรดต้นไม้รอบบ้านจากที่รดน้ำทุกวันก็เปลี่ยนมาเป็น3วันครั้งนี่คือการปรับตัวเบื้องต้นของคนคลองสองอย่างสดใสรุ่งโพทองนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่เมื่อรู้ข่าวภัยแล้งที่รุกลามมาจนถึงชานเมืองจังหวัดปทุมธานี ถือว่าโชคดีที่ยังพอมีน้ำใช้ต่างจากเพื่อนบ้านคลอง5ถึงคลอง15ที่ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งเต็มรูปแบบแต่ก็ไม่ชะล่าใจนำถังน้ำเก่าที่เคยใช้เมื่อน้ำท่วมใหญ่ปี54มารองน้ำเก็บไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งปีนี้
อยู่ตามห้องน้ำทุกที่ข้างบนก็มี เราก็ตุนน้ำไว้ก่อน
เตรียมตัวรับมือกับภัยแล้งไม่ต่างกันสุริยาชินพันธ์นักแสดงและนักร้องลูกทุ่งวัย 62 ปีที่อาศัยบ้านย่านคลอง4ก็ต้องออกมาหาซื้อถังไว้เก็บน้ำให้อุ่นใจเหลือขนาดให้เลือกไม่มากเพราะหลายบ้านกว้านซื้อเก็บจนถังน้ำแทบขาดตลาด อยู่ปทุมธานีมาหลายปีคุ้นเคยกับน้ำท่วมแต่ไม่เคยแล้งมาก่อนแต่บ้านเรือนที่ไร้น้ำใช้ก็ยังไม่น่าห่วงเท่ากับเกษตรกร
หนองเสือนี่แห้งกรอดนะครับ แล้วก็ธัญญาก็แห้งกรอดหนองเสือ
ตอนนี้ถึงไปดูที่ไอ้หนองเสือ
นะ
คลอง13 14 15ธัญญะ แล้วก็ คูคตบึงคำพ้อยลำลูกกาที่ผมอยู่เนี่ยมันก็ดินแตกระแหงกันหมดแล้ว สงสารเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับที่เขาปลูกข้าวมาลงกล้าแล้วปลูกข้าวกำลังจะยืนต้นได้ <laughs> ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าข้าวยืนต้นตาย เราก็เตรียมพร้อมคือต้องกักตุนน้ำ ถึงมันจะไหลน้อยไหลเบาหน่อยแล้วก็ค่อยๆเก็บใส่กระมังบ้างอะไรบ้าง
ค่อนข้างจะมีประสบการณ์จากน้ำท่วม แต่อาพูดแล้วอาจจะตกใจเพราะว่ามันคนละด้านกันแต่ขณะเดียวกันมันมีส่วนคล้ายตรงที่ว่าคือเราต้องเตรียมพร้อมแล้วพอน้ำแรงปั๊บเนี่ยเรารู้เลยพอเริ่มตั้งแต่ หลายเดือนที่แล้ว ที่แรงมาจากต่างจังหวัดทำนาไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็รู้สึกแล้วว่า โอ้โหนี่มันจะลามเข้ามาถึงปทุมไหมถึงกรุงเทพไหมแล้วเสร็จแล้วก็มาจริงๆมันเหมือนกับเอาตัวรอดเนาะ แต่ว่าทุกคนก็ควรจะทำอย่างนี้แหละ คือมันมีภาชนะอะไรที่มันใส่น้ำได้ จะเรียกว่า เรามีประสบการณ์มาตั้งแต่สมัยน้ำท่วมกันแล้วแต่ผมจะซื้อถังซื้ออะไรพวกถังพลาสติกอะไรต่ออะไรไว้ตาม ตามบ้านเนี่ยตามอยู่ในห้องน้ำต่างๆละก็ไม่ใหญ่มากหรอกถังประมาณสักถัง200 ลิตรถัง ก็มีแทบทุกห้องแล้วเราก็ ไม่ได้ใช้หลังจากน้ำท่วมแล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าน้ำท่าอะไรอุดมสมบูรณ์ดีพอมาถึงน้ำแรงปั๊บเนี่ยพอมีข่าวเราก็ต้องเติมไว้ให้เต็มไว้ก่อน หน้าแล้งดินแห้งผา มันแสนลำบากน้ำแล้งแห้งหายไป พื้นนาก็แห้งแต่พี่ยิ่งแล้งหัวใจ รอน้องคงต้องตายเพราะว่าตามไว้ ไม่กลับคื
คงไม่มีเพลงไหนเหมาะกับสถานการณ์เท่ากับเพลงนี้รอน้องคงตายแน่ที่สดใสรุ่งโพธิ์ทองแต่งแล้วร้องไว้เมื่อ 44 ปีก่อน
น น้ำแล้ง แห้งหายไป พื้นนาก็แห้งแต่พี่ยิ่งแล้ง
ชีวิตคนลูกทุ่งส่วนใหญ่ที่เติบโตจากท้องนาจึงเข้าใจความเดือดร้อนจากภัยพิบัติเป็นอย่างดี
หัวใจ รอน้องคงต้องตายเพราะว่าตามไว้
สำหรับคนเมืองอาจไม่คุ้นเคยกับภัยแล้งนักหากบทเพลงลูกทุ่งถูกใช้เป็นสื่อสะท้อนปัญหาภัยธรรมชาติเสมอมา
ไม่กลับคื น น้ำแล้ง แห้งหายไป พื้นนาก็แห้งแต่พี่ยิ่งแล้ คนธรรมชาติเนี่ยคนลูกทุ่งเนี่ยอยู่กับธรรมชาติตลอดเพราะฉะนั้นเวลาจะคิดอะไรขึ้นมาก็ตาม ยิ่งนักแต่งเพลงเนี่ยเวลาจะคิดขึ้นมาเราจะมองเห็นธรรมชาติก่อน ข้างล่างมาจากธรรมชาติเลยเกี่ยวกับเรื่อง พอเห็นฝนตกก็เอาละถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องมันจะไปตามธรรมชาติเอง น้ำแล้งก็มองเห็นเลยโอ้โหน้ำแล้งดินแห้งขอดอะไรเงี้ย ลำบากเหลือเกินอะไรชีวิตธรรมชาติมันจะกลั่นกรองออกมาแล้วตัวนักร้องเองที่เป็นคนที่มาจากลูกทุ่ง ก็สามารถถ่ายทอดได้ดีเพราะว่ามันไม่ใช่เขาเรียกมันไม่ใช่จินตนาการไม่ใช่มานั่งเพ้อฝันว่าโอ้แล้วมันจะต้องเป็นยังไงแต่ไม่ใช่แต่อันนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตเลย
ฝนตกมาทีเถอะ จะได้มีน้ำใช้กัน
หน้าฝนที่ไม่มีฝนอย่างที่ควรเป็นหรือฝนที่ทิ้งช่วงนานจนไม่มีน้ำมาเติมเขื่อนคลองยามนี้คงได้แต่แหงนมองฟ้ารอเม็ดฝนเพราะหากตกลงมาก็คงจะพอช่วยให้ปัญหาทุเลาได้บ้าง แม้บางพื้นที่และในตัวเมืองจะยังมีน้ำใช้ไม่ขาดแต่ภัยแล้งที่เริ่มกระทบหนักและรุนแรงขึ้นทุกปีก็กระตุ้นให้ทุกคนต้องตระหนักร่วมกันประหยัดน้ำและรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อลดปัญหาภัยธรรมชาติกานดายมุนเรือง ThaiPBS รายงาน
ดิน แยกแตกระแหง ต้นใบไม้ เฉาแห้ง แรงไหม